สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวรัวๆนะคะ กับงานเสื้อบาสค่ะ ลายวันนี้นะคะ สีสวยมากนะคะ เป็นโทนสีดำแดงนั่นเองค่ะ งานคอเสื้อนะคะ จะเป็นงานคอวีค่ะ แล้วก็ตัวเสื้อเล่นขอบนะคะ เป็นสีแดงทั้งหมดเลย ทั้งคอเสื้อแขนเสื้อนะคะ ที่หันให้ดูทั้งด้านข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ งานจริงสีสวยมากนะคะ ลายสวยมาก เพราะว่ามันเป็นงานที่ตัดสีกันมากเลย ก็คือเป็นงานโทนแดงดำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบงานด้านหน้าแบบสองตัวนะคะ นี่อ่าเอาด้านงานด้านหน้าก่อน อันนี้คืองานคอวีนะคะ แล้วก็เล่นขอบ ด้านหน้าสีพื้นล้วนๆเลยค่ะ เด่นสุดๆเลยก็คือชื่อทีม Apollo นั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าเลือกใส่เป็นเบอร์นะคะ กับชื่อทีมแค่นั้นเองเลย อันนี้คืองานด้านหน้านะคะ ก็จะมีชื่อทีมนะคะที่เป็นสีขาวค่ะ แล้วก็เบอร์เบอร์เบอร์ของนักกีฬานะคะ ก็เป็นเบอร์สีขาวเช่นกัน อันนี้ก็คือดีไซน์ที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ งานลูกค้าต้องการแค่นี้เองค่ะ ก็คืองานจริงก็สวยมากเลยค่ะ ใครที่ชอบความโดดเด่นที่เล่นเรื่องของเอ่อสีสันนะคะ ที่เป็นสีตัวเสื้อเล่นกับสีแดงแดงดำนะคะ แล้วก็เด่นที่ชื่อทีมหรือว่าที่เบอร์ไปเลย ก็เลือกแบบนี้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือก็สีดำนะคะ เขาก็จะไม่ได้ไม่ได้เลอะง่ายค่ะ เด่นแน่นอนค่ะเวลาใส่แล้วก็เท่ใส่ทั่วไปได้นะคะ ใส่ไปเที่ยวใส่เดินกิจกรรมทั่วไปได้หมดเลย ส่วนงานด้านหลังนะคะ ข้างบนเขาจะมีเขียน เอ พี เอาไว้แล้วก็ Apollo นะคะ ด้านหลังก็จะมีชื่อของเอ่อชื่อทีมแล้วก็เบอร์นักกีฬาเช่นกันนะคะ นี่คืองานด้านหลัง งานจริงนะคะจะสวยคมชัดแล้วก็เนื้อผ้านะคะ ใส่สบายแห้งไวเลยค่ะ ส่วนงานด้านข้างนะคะที่เป็นของแขนเสื้อนะคะ นี้เราหันด้านข้างให้ดูนะคะว่าตะเข็บงานนะคะก็สามารถเลือกได้ค่ะ อย่างตัวนี้ก็คือเขาจะเลือกเลือกขอบเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบสไตล์แบบนี้นะคะ เท่ๆเด่นๆนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ งานเสื้อบอลเสื้อทีม เสื้อบาส เสื้อตกปลา เสื้อแขนยาวแขนสั้นนะคะ คอกลมคอปกมีหมดเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็จะมาหน้าร้านก็ได้นะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ ลูกค้ากำลังมาวันนี้ฝนตกด้วย ก็มาเจอกันที่ร้านได้นะคะ พิกัดร้านอยู่ที่ทวีวัฒนาซอยเก้านะคะ หรือโทรติดต่อมาได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน <laughs> ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ